ผ้าทอมือลายดอกพิกุล ผ้าทอมือแท้100%ลายดอกพิกุลค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาดูมาชมค่ะ ผ้าทอมือค่ะ ผ้าทอมือสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ผ้าทอมือสี่ตะกอ ผ้าทอมือสี่ตะกอนุ่มผิวสุดๆ นุ่มผิวสุดๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีวิธีการ test นะคะ มีวิธีการ test นะคะ ง่ายๆค่ะทำนิ้วโอเคเหมือนที่นุ่มทำแบบนี้ค่ะทำนิ้วโอเคเหมือนที่นุ่มทำแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจากนั้นรูดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาเห็นไหมรูดได้ง่ายรูดสบายค่ะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าผ้าเป็นผ้าทอมือแท้ เป็นผ้าทอมือแท้ทอมือสี่ตะกอทอมือสี่ตะกอสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า ขนาดหน้าผ้านะคะอยู่ที่ 95 เซนหน้าฟิล์มนะคะ หน้าฟิล์มนะคะ 95 เซนค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจาก 95 เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 200 ความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าขารับผืนนี้นะคะ สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลลายดอกพิกุลค่ะ คุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเลลายดอกพิกุลนะคะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาได้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ทอเต็มผืน มัดหมี่เต็มผืนเลยจ้ะคุณลูกค้าขาด้านในด้านนอกเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ ผ้าทอมือสี่ตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอค่ะ คุณลูกค้าขาลายดอกพิกุลค่ะ รับผืนนี้นะคะ 1,590 บาท 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคะ มีของขวัญของฝากนะ มีตะกร้านะคะ มีตะกร้าสุดชิคแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆเลยค่ะ มีหลากหลายสีนะขออนุญาตนะคะคละให้นะคะ ขออนุญาตเลือกให้นะคะ1ใบค่ะ คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีเลยค่ะ มูลค่า 150 บาท แถมฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเนาะรับผืนนี้นะ รับผืนนี้นะคะ สีฟ้าน้ำทะเลนะ สีฟ้าน้ำทะเลลายดอกพิกุล สีฟ้าน้ำทะเลลายดอกพิกุลผืนนี้ค่ะ 1,590 บาท 1,590 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ลายนี้นะมี2ผืนนะลายนี้มี2ผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้มี2ผืนนะจ๊ะหน้าร้านเนาะที่หน้าร้านนะคะ ที่หน้าร้านตอนนี้มี2ผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้ารับกี่ผืนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย ตอนนี้มีในสต็อกมี2ผืน ตอนนี้ในสต็อกมี2ผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ 0890416008 0890416008 แจ้งบอกว่ารับนะคะ ผ้าทอมือผ้าทอมือลายดอกพิกุลสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญก็มีของขวัญของฝากของที่ระลึกจากร้านแม่มะลิผ้าไทยมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบเนาะงานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ